สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีอัปเดตนะน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับกรมบัญชีกลาง อัปเดตนะครับวงเงินรวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ช่วยบัตรนะครับสวัสดิการแห่งรัฐอัปเดตเดือนมิถุนาช่วยเหลือต่อเนื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับ โครงการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะลดภาระค่าครองชีพและสนับสนุนการใช้จ่ายนะครับในสินค้าจำเป็นต่างๆล่าสุดครับมีการอัปเดต สองห้าหกแปด จ่ายอะไรบ้างผู้ถือบัตรเดือนมิถุนายนบัตรเดิมนะครับยังช่วยเหลือต่อเนื่อง วงเงินรวมนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะฮะส่วนรายใหม่ก็รอนะครับในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนความคืบหน้าของโครงการอย่างไรนะครับมาอัปเดตกันนะนะครับ ทางด้านของนางสาวทิวาพรผาสุขครับรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะที่อัปเดตดังต่อไปนี้นะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับเป็นวงเงินสิทธิ์นะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปมีรายการอะไรครับเป็นวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือนนะก็คือวงเล็บเมษาถึงมิถุนายนปีหกแปดนะครับ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือนวงเล็บประกอบไปด้วยนะฮะบขส รถไฟขสมก รถไฟฟ้าและก็รถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ นี่ก็เป็น ในส่วนของนะครับช่วงวันที่หนึ่งนะนะครับต่อมาครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้ก็จะมีเงินเพิ่ม เบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับวงเล็บโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับของผู้ที่มีสิทธิ์นะครับหรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่มีสิทธิ์หรือผู้ที่รับมอบอำนาจนะที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทนั่นเองอ่าอันนี้ก็แจ้งกันสำหรับช่วงของปลายปลายเดือนนะก็คือวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทั้งนี้ครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หรือ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ครับ ในวันเวลาราชการ โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวนะครับ ส่วนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่นะครับ อันนี้ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอน ก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในระหว่างการจัดเตรียมระบบ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบใหม่ ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จนะจากข้อมูลล่าสุด ทำให้ครับกำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกแปด รอบใหม่เนี่ยต้องเลื่อนออกไป คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกันยายนปี สองห้าหกแปด นี้ ซึ่งซึ่งนะครับหากใครที่เข้าข่ายในเรื่องของการเข้าเกณฑ์ในการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น ก็ต้องรอนะนะครับ เพราะว่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะก็ต้องรอเขาเปิดในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้านะครับลำแล้วก็จะมาแจ้งให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าในช่องของเราเนี่ยนะครับ ท่านไหนที่รอในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่บ้างนะครับ พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยนะนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ จากทางด้านของกรมบัญชีกลางนะที่เขาได้แบ่งปันข้อมูลนะครับ จากทางด้านของนางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะนะครับโฆษกกรมบัญชีกลางนะครับ ที่มาอัปเดตกันนะ อย่างไรเดี๋ยวอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับผม แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ